สวัสดีจ้าพี่น้องจ้า ยายแอ๋วสิหาเบิ่งเห็ดขอนสนเห็ดน้ำผึ้งเด้อจ้า หาเที่ยได้ เก็บเห็ดหนังไก่กับเห็ดเผิ้งเกาลัดเห็ดม่วงหัวตะแล้วจ้า บัดทีนี้ยายแอ๋วว่ามันบ่ทันได้ค่ำก็เลยสิย่างต่อ หาเที่ยพ้อเห็ดขอนสนอ่อนๆก็สิได้เก็บเพิ่นเมือบ้าน สำพังเพิ่นบ่ทันได้ไปนะจ้า ย่างมาพ้อตอหนึ่งแล้วจ้า นี่งามงามพี่น้องเด้อเบิ่ง ดอกบานแล้วก็มี อย่างงามเลยเนาะจ้าเนาะ มาไวไปไวแหม มีเวลาเก็บยายแอ๋วก็เลยอยู่ต่อ หาเก็บต่ออีกจักหน่อยจ้า มาจ้าพี่น้อง มาเก็บนำยายแอ๋วค่ะ อย่าโงยเด้อค่ะกล้อง หัก หักก็สินำเก็บเอาคือเก่าละจ้านั่น อ่ะ ของามๆอีกหน่อยค่ะ พู้นน่ะ แต่เบิ่งดอกน้อย ดอกเหนียว ดอกส่ำนี้แซ่บ <laughs> ที่ยายแอ๋วมัก สิเอาเพิ่นอยู่ เดี๋ยว เอา เหี่ยซ้ำ เดี๋ยวนำเก็บเอา จ้ะ เอาอยู่เทิงตอซะก่อน เดี๋ยวค่อยนำเก็บเอาดอกน้อย เสร็จแล้วดอกน้อย ดอกน้อยๆหายไปไส เอา ไม้ตัวนั้น นี่จ้ะ อ่ะ เท่านี้ละ อันนี้ก็สิถมไว้ หามดมาปกไว้ กอนี่ก็สิเอาจ้ามื้อนี้ อันนี้ก็สิเอาคือกัน ที่ยายแอ๋วเก็บไปอันคลิปที่แล้ว ดอกสีใหญ่เติบนะพี่น้อง ล้างง่ายอยู่จ้า สะอาดอยู่ อันนี้ก็คือสิเป็นตาล้างง่ายอยู่ดอกจ้านี่ คือสิบ่แตกดอก บัดนี้โชคดีหม่องหนึ่งไปฮอดบ้านแล้ว ดอกบ่บานแหมจ้า ยายแอ๋วคิดว่ามันสิบาน บ่บานเลยมื้อนั้นน่ะ เอาวางไว้นี่ซะก่อน บ่ได้สิตัดขาก่อน เอามีดมาพับไว้เถอะ <laughs> เมี้ยนไว้เถอะ เอามือก็คง ตัดออกหลายๆ โลด ถ้าเป็นเสียงทรงอืดๆ จั่งซี้ เพิ่นสิสีหยาบๆ แล้วค่ะ นี่จ้าพี่น้อง ยายแอ๋วก็สิเก็บเอาเพิ่นเท่านี้ล่ะจ้า อันดอกใหญ่ๆ บานๆ ยายแอ๋วบ่เอาเด้อจ้า ได้แต่ดอกตุ่มๆ จั่งซี้ก็พอละ ดอกบานเพิ่นสิแตก เพิ่นสิล้างยาก ยายแอ๋วก็เลยบ่เอา อันน้อยๆ นะจ้า น้อยซื่อๆ แต่บานแล้วเด้นะจ้านั่น ยายแอ๋วก็เลยบ่เอาเพิ่น เอาแต่ตุ่มๆ จุ่มๆ ค่ะ ย่างหาเห็ดขอนสนต่ออีกจักหน่อยก่อนจ้าพี่น้อง หาได้ตื่มกันอีก ว่าตกหลุม กอนี่อยู่เดิ่นจ้า เริ่มสิได้เก็บรุ่นสีใหญ่เติบแล้วบาดนี้ พี่น้องจ๋า ยายแอ๋วสิเอารุ่นนี้จ้ามื้อนี้ เอาไปก่อนค่ะ พ้อรุ่นใดก็ได้ ย้านบ่ได้รุ่นน้อย อันนี้สิตัดเอาตั้งแต่ช่วงจากหม่องนี้ขึ้นไปเด้อค่ะ ฮอดบ้านแล้ว แต่ว่าอยู่ในป่ายายแอ๋วสิตัดออกแค่นี้ ไปฮอดบ้านจั่งตัดอีกเทื่อหนึ่งจ้ะ อุ้ย หนามก็ได้ค่ะ อันนี้ไคเนี่ย อันนี้ยังน้อยอยู่ โอ๊ย โทษทีจ้ะ ลืมถ่ายเบิ่ง คาแต่เหลียวทางอื่น ตาก็ได้ อ๋อ คือแมงละมั้ง ของอันดอกนั่นน่ะ นี่จ้า มื้อนี้ตะบะแตกค่ะ อดใจบ่ได้ อันที่เก็บคลิปที่แล้วบ่เอา ดอกน้อยกว่านี้ก็ยังบ่เอา แต่ว่ามาพ้อรุ่นนี้ อันนี้บ่เคยเห็นจักเทื่อพี่น้อง ดอกสีนี้นี่ ยายแอ๋วก็เลยสิเอาเพิ่น โอ้ โอ้ ล้มซะเนาะกล้อง โทษทีเด้อจ้ะ คาหญ้า แป๊บหนึ่งจ้ะ เบิ่งจ้าพี่น้อง รุ่นนี้ไปฮอดบ้านยายแอ๋วต้องฟ้าวล้างฟ้าวเฮ็ดกินเลย บ่ซั้นเน่าจ้ะ เก็บบ่ได้เลยนี่ ป๊าด เห็ดตะปูแหม เบิ่งเจ้าของจ้ะ นอนอยู่ทางในนั่น เต็มตอเลย มีเห็ดขอนสนนำหน่อยหนึ่ง สิเบิ่งเป็นตาเอาบ่ โอ้ เอากันนะ ได้ส่ำใดก็ส่ำนั้นล่ะ สิค่ำสิมืดก่อนข้อยแล้ว นี่จ้า พี่น้องจ้า แล้วเบิ่ง ยายแอ๋วว่าสิบ่เอาเพิ่นนะ ตำเพิ่นหลุด ก็เลยสิได้เอาจ้า โอ้ โอ้ มีรุ่นน้อย รุ่นที่ยายแอ๋วมัก โอ้ ว่ามันสิบ่มีอีก ค่ำแล้ว ตาย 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 ฮอดบ้านง่ายบ่เนาะบัดนี้ข้อยอะ นี่จ้า ป๊าด ออกแต่ยามใดนี่จ้า รุ่นนี้รุ่นอาวุโสเพิ่นแล้วเด้อจ้า นี่แล้วเบิ่ง อ้อมตอเลยจ้าพี่น้องจ้า น้องจ้า ยายแอ๋วมาเบิ่งทางหลังเพิ่นแล้วเบิ่ง มีรุ่นน้อยอยู่จ้า เอาได้อยู่ เดี๋ยวจั่งค่อยตัดขาเอา ยายแอ๋วฟ้าวคักค่ะ บัดนี้ 5 โมงแล้วนะ 5 โมงแลงแล้วเดี๋ยวนี้ ยังบ่ทันได้ออกป่า ยังค่ำไวมืดไวอยู่ อุ้ย มีบ่ อ่ะ ฟ้าวตัดขาก่อนค่ะ นี่จ้าพี่น้อง คลิปเห็ดขอนสน เก็บมื้อเดียวกันกับเห็ดหนังไก่ เห็ดม่วง เห็ดเกาลัดนะจ้า กะได้ค่อนกระจาดหน่อยหนึ่งเด้อจ้านี่ บาดที่นี่กะสิมืดแล้ว ยายแอ๋วกะสิได้จบคลิปไปอีกแล้วคลิปหนึ่ง สิฟ้าวแล่นออกป่าจ้า อยู่ไกลไกล อยู่ท้ายป่าเพีย สั่วสิไปฮอดหม่องจอดรถบาดเนี่ย จั่งใดก็ขอบบุญขอบคุณหลายๆเด้อจ้า ที่มาเบิ่งคลิปติดตามเป็นกำลังใจซอยยายแอ๋ว ช่องน้อยๆ เว้าหลายๆ หัวเถิกๆ ขอให้พากันสุขภาพดีแข็งแรงสุผู้สุคนจ้า จั่งพ้อกับยายแอ๋วคลิปหน้า โชคดีจ้า ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ